ฉันคือใคร มึงอย่างนี้ทุกคนไหนสัก
วัยรุ่นเกาหลี อ่ะถูกปะล่ะ
โอ้มันต้องสนุกสนุกกันหน่อย คนให้ฟองมันขึ้น ใช่ใช่มันต้องคนยังไม่ใหญ่มามุมคักเลย เคยเป็นตัวแทนทีมชาติ นี่โคตรช่วยเลยเนี่ย นี่ช่วยเหี้ยๆเลยเนี่ย นี่โคตรช่วยเลย สวัสดีครับ อยู่พวกเรารายการ Attack All เรานะครับผม วันนี้คอนเทนต์ที่เราจะมาเล่นเนี่ยเป็นเกมเขาเรียกว่าฉันคือใคร
กติกาเกมฉันคือใคร คือการทายคนที่อยู่บนหัวของแต่ละคน คนทายผิดมีบทลงโทษ คนทายถูกรอด รอบแรกจะเป็นการทักทาย โดยจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด 5 แผ่นป้ายอยู่บนหัว ผลัดกันใบ้ชื่อคนที่อยู่บนหัวของแต่ละคน แค่นี้แหละไปดู
โดยวันนี้หมวดหมู่จะเป็นสตรีมเมอร์และนักแข่งอีสปอร์ตเอาเป็นว่าทุกคนจะต้องมีคิดคำไว้แล้วคำที่ผมอยากจะพูดคือผมไม่อยากแดกไอ้เหี้ยถั่วเน่าเนี้ย แนะนำตัว
สวัสดีครับผม ไม่แดกเหมือนกันครับ
เชื่อเลยครับว่า
ชิมไหม
เชื่อเลยครับว่าอันเนี้ยไม่น่าสันทัดเท่าไหร่ จริงผมก็ไม่สนใจอันนี้เหมือนกัน
ใครไม่กินกูก็ไม่กินแค่นั้นแหละ
อันนี้อะไรนะถั่วนัตโตะ เกิดมาไม่เคยกิน แล้ววันนี้ผมก็จะไม่กินครับ อันนี้ไม่มีสิทธิ์แบบจับเลือกเหรอครับวันนี้
เขาบอกให้หลับตา
เฮ้ย
เจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บ
ไอ้เสียงนั้นแย่
กระเทียมเหรอ
ใครเล่น
ที่ผมก็หลับนะเฮ้ย
ใครเล่นกระเทียมวะ
เอาก็พี่พูด
เมื่อกี้ใครจุดประทัดข้างๆผมปะ
ไม่จะหมดแล้วถูกไหม
เอ้ยอันนี้ลืมตาได้ยังอ่ะ
ได้แล้วนี่เราหานั่นแหละ ไม่แล้วคือกติกาเริ่มแรกเนี่ยก็คือจะเป็นการทักทายก่อนถูกไหมให้บ๊อบลีเริ่มคนแรก
มึงก็เอาขึ้นหน่อยสิมันบังตา
ไม่แน่นไหนเนี่ยอันนี้คุณเริ่มให้ก่อนนะขนตูดเยอะ
อ่ะผมรู้เลยผมรู้คิดแล้ว
มึงก่อนนะ
สวัสดีครับพี่
นี่คือ
สวัสดีครับพี่อ่ะ
อันนี้คือ
สวัสดีครับพี่
ใบให้ง่ายหรือใบให้ยาก
ใบให้ยากดิถ้ามันตอบถูกก็รอดดิสัก
เอาเป็นพี่
แต่มึงต้องใบให้ตรงนะ
เป็นพี่ผม
แล้วทุกคนเป็นพี่
แล้วมันเด็กด้วย
เอาคนที่สามทักทายทักทายทักทาย
คนจักรแลเยอะ
น่าจะรู้แล้วมั้งไอ้เหี้ย
ยัง
สมาธิสั้นนะมึงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่อ่ะทักทายพี่
จำไว้จำไว้เอาคนก่อน
สวัสดีครับพี่
อะไรวะ ประโขบมึงนี่นะเหมือนไอ้คนเมื่อกี้เลยนะ ช่วยเลย
เร็วดิ
สุดยอดครับพี่
อะไรวะไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยอ่ะ
บากาม
โอ้โห
แล้วบ้ากามเยอะด้วยดิ
คือพี่เสียสละเพื่อนน้องๆอ่ะ
อ่ะเอาผม
แม่งเสียสละกันเยอะเลย โคตรกว้างเลย
เอามึงก่อนเลย นี่นายบอกไหว้บนหัวมัน
ช่วยกัน
บึ้มบึ้มเลย
โอ้โห อย่างกว้างอะ
โกหกเมียไม่เก่ง
แคบนะอันนี้แคบนะ
อันนี้แคบอยู่นี่แคบอยู่นี่ไปช่วยด้วยนี่ไปช่วยนะ
นี่
เดี๋ยวไปช่วยนะ
เยอะอยู่
นี่ไปช่วย
ช่วงนี้ขยันขยันหน่อยขยันขยันหน่อยอย่าขี้เกียจ
มึงกินทุกคนไหนสัก
วัยรุ่นเกาหลี อ่ะถูกปะล่ะ
ตาคือตาผมใช่ไหม
ตาทายไป
อ่ะใครทายก่อน
ที่นี่มันยากว่ะ
ใช่เหรอของกูยากขาดสัตว์เลยอ่ะกูโดนแน่เลยว่ะ
ยากอยู่ยาก
มันก็ต้องใบให้มันแบบยาก
ๆเฮ้ยมันยากมันก็ต้องใบให้ง่ายๆสิ
ก็เรื่องของกูดิมึงตอบผิดกูมึงก็โดนไงผมสีดำอ่ะนี่กูช่วยมึงละ
อุ้ยเหี้ย
ช่วยจริง
นี่ช่วยละ
ช่วยเยอะจัดอ่ะ
ช่วยเยอะแล้ว
ตัดพี่ออกไปด้วยนะผมสีดำพี่ไม่ใช่
เนี่ยนี่กูช่วยมึงเยอะนะ
ใช่ผมก็ให้ผม
นี่ช่วยนะต่อไปตาช่วยบ้างนะไอ้เหี้ย
พี่คิดออกไหม
เวลามีงานเนี่ยเดินทางไกล
อันนี้ผมช่วยพี่เลย
ผมสีดำอยู่ไกล
อันนี้ผมช่วยพี่จริงๆนะ ผมช่วยพี่เลยอ่ะ
พูดอะไร
ตัวเล็ก
อันนี้แบบว่าง่ายๆนะเป็นผู้หญิง
โอ้ยเหี้ย ง่ายไป
มันมีทั้งหลายคน
มันมีเยอะจริงด้วย
ใครไว้
ผู้หญิงเต็มเมอร์
ไปเยอะเลยนะ
มีทั้งหลายคน
แต่ถ้าผมยกพี่เยอะช่วยถือว่าช่วยไง
เอาหมดแล้วหมดแล้วต่อไปตาพี่ให้เฟิร์สเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน
เอาผมเริ่มก่อนกันแล้วเดินทางไกล
มึงเอาดีๆนี่
แม่งถ้าพูดไปแม่งรู้แน่เลยว่ะ
ใช่เอ้ยพูดไปรู้แน่
เก้าอี้ก๋วยเตี๋ยว
เก้าอี้ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยช่าง
รู้เลยรู้เลย
กูช่วยไปแล้ว
ช่วยเฮียอะไรผมนะ
ช่วยอันนี้ช่วยแบบช่วยเลยอันนี้ถือว่าเป็นน้องกัน เสียงดัง
เสียงดังจริงนั่นรู้แต่เก้าอี้ก๋วยเตี๋ยวนะ
เอาจริงอะผมไม่ต้องใบอะไรแล้วก็ได้ปะคือไม่ต้องใบก็ได้ดูดิ หมดแล้วคนแรกเลยอะ
รู้อยู่แล้วอะ
ตอบได้ไหม
ตอบได้ผิดไม่เป็นไร
เซเตอร์บ้านนอกคอกนา เก้าอี้ก๋วยเตี๋ยวเก้าอี้ก๋วยเตี๋ยวเก้าอี้ก๋วยเตี๋ยว
อะไรอ่ะ
โอ้
เอาเบอร์คนที่สอง
ไอ้เนี่ยมิเกลแสนสวย
เก่งนะช่วยมันนะดู
อันนี้มันเน้นคนใกล้ตัวไง
เอาใกล้ตัวก่อน
เกาหลีโกหกมันไม่เก่ง บึ้มบึ้ม
โกหกเมียไม่เก่งนี่โกหกเมียไม่เก่ง
บึ้มบึ้มจริงเอาบึ้มป่ะ
โอ้เมียไม่เก่งต้องเป็นผู้ชายแล้ว
ใช่
แต่บึ้มจริงป่ะ
เอาตอบสตาร์ลิกแล้วกัน
ปิดครับปิดครับปิดครับเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่เฉลยใช่ไหมโอเค
ผมมีบ้ากาม
บ้ากาม
มีสวัสดีพี่
เสียสละเพื่อน้องๆ
เสียสละเพื่อน้อง สุดยอดเลยพี่เอามาทำไม
สุดยอดเลยพี่
เฮ้ยสุดยอดจริง
สุดยอดเลยลูกพี่
เออก็สุดยอดจริง
กรรมการไม่ใช่กรรมการทีมงานมันเซอร์ไพรส์ว่าแบบกูเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้
แต่ผมตัดสินใจเลย ส่วนเนตตี้
เอ้ย
เฮียถูก
ได้
เรียบร้อยครับเหลือเราสองคนเลย โอ้แล้วก็ไปกันหมดแล้วบอกแล้วออกแล้ว
ไม่ดูคำใบ้อ่ะทุกคนดูแบบเข้าใจขนตูดยาวคืออะไร
เยอะ
ขนตูดยาวจริง
ยาวจริงยาวจริงอันนี้ไม่ แซมแลมเลย
ไอ้ผมนึกออกคนนึง คนบอกเป็นพี่ แล้วมีคนนึงที่มีปัญหาเรื่องเครื่องเส้นผมเรื่องขนยาว Edwin
คนเดียว
ถูกปะ
อย่าเลย อย่าเลย
ไม่ขายออกได้ไงวะ
เหี้ยคนญี่ปุ่นโคตรชอบกิน
คนเกาหลีดิ ขอช้อนหน่อยขอช้อนหน่อย ไม่คือไม่บังคับใช่ไหมคือช้อนหนึ่งถูกปะ ช้อนเดียวคือช้อนเล็กสงสารน้อง
กูตักให้ตาบาปกูอีก
ตักเยอะก็ตักเยอะเลย
ไม่ใช่ เขาเรียก
มึงคิดถึงตอนมึงโดนด้วยนะเว้ย
เกมก็คือเกมไอ้เฟิร์สโอ้โหต้องสนุกสนุกกันหน่อย ยังไม่ใหญ่มามุงคักเลย
เก่าจัดเลยอะ
ฟองขึ้นจริงว่ะ
หมดอายุแล้วครับเนี่ย
ความอร่อยอยู่ตรงนี้
หมดนานละ ต้องคนให้ฟองขึ้นด้วยเหรอ
ตักสักที
ก็เขาบอกให้คนให้ฟอง
ก็ฟองมันขึ้นแล้ว
จะขึ้นขนาดไหนเนี่ย
น้อยไปก็น่าเกลียดเกินแหมมันเกมมันโถเอเล่นสุดอยู่แล้ว กูตักเองมานี่มา
เล่นสุดอยู่แล้ว เอาห้าพอ
ให้กล้องเห็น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 
อันนึงชุดเดียวเลย
คนไม่กินจะไปแล้ว
ยังไม่กินนะ
เฮียไม่ไหวว่ะ
ถ้าผมกินปุ๊บตามเลยนะ
ได้
ไม่ลองรับรู้รสชาติหน่อยเหรอ
แบ่งไม่ลอง
เออกินเถอะ
ไม่แต่สมมติได้กินง่าย
ไม่
มันแพ้แล้วก็คือจบ
แพ้ก็จบแพ้ก็จบแพ้ก็จบเดี๋ยวเกมไม่หนุก เฮีย กินน้ำดิ
อร่อยไหม
คำแรกที่ผมอยากจะลองลิ้มรสอะแต่แม่งพอแตะเพดานลิ้นปุ๊บ ไม่น่าลิ้มรสว่ะ
ทำไมไม่ได้เลยเหรอ
แม่งเหม็นแบบว่าเหม็นจัด เหม็นแบบเหม็นจัดอะ ยายติ่งไหน
นี่ไง ไอ้เหี้ย
มียายแมงมุมติดด้วย
ใหญ่เลยอ้าว เกมที่สองหลับตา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 
ตา
โอเคตอนนี้ เหมือนเดิมไหมเราใบให้จากก่อนไหม
ใบให้จากก่อนไอ้หรือว่าเริ่ม
ทักทาย
เริ่มพี่ก่อนก็ได้สลับกัน
ทักทายหน่อยทักทายเขาหน่อย
ขอดูหน่อยดิ อ่า สวัสดีครับพี่
เอากูไม่เล่นด้วยเมื่อกี้ เล่นอะไรเราเนี่ย
ขอยืมหน่อยดิ
เอาผมช่วยพี่ลานะ
เฮ้ย
ช่วยพี่แบบว่าช่วยเลย เล่น GTA เล่น GTA
What the
ช่วยมากไอ้สัส
ทักทายเอาแบบทักทายว่าไงเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยช่วยอยู่
ผม
เป็นพี่เป็นเพื่อนมันเป็นเพื่อนกูอย่างงี้ถูกไหมเป็นเพื่อนมึงต้องเป็นเพื่อนกู
ไม่รู้
ไม่บอก
ใบแล้วกัน อันดับต้นๆทั้งวงการ stream และแข่ง
เป็นพี่มันเป็นเพื่อนกู ได้เป็นเพื่อนมึงเป็นเพื่อนกู
ไม่ยากนะ ไม่ยาก ไม่ยากเพราะผมเห็นชื่อ ไม่ยากเพราะผมเห็นชื่อ ไม่ยากเพราะผมเห็นชื่อ
ตอนนี้ของผม
มึงเหรออ้วนอ่ะกูช่วยมึงสุดแล้ว
อะไรนะ
ช่วยมึงอ้วน นี่กูช่วยมึงสุดแล้วเนี่ย
อันนี้เมื่อกี้พี่พูดอะไรพี่ก๊อฟ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเป็นเพื่อนมึงเป็นเพื่อนกู
ไม่แต่ของ
ถูกปะ
ของกูอ่ะ
ไม่กูบอกแค่ว่าไงเพื่อน
ว่าเป็นพี่
ก็เป็นเพื่อนมึงก็เป็นเพื่อนกูไงไอ้เหี้ย
ไม่รู้
มาผมตอบ
ก็มาดิสัตว์
เฮ้ย บายจ้า
โอ้ยนี่ใบจัด
บายจ้า
นี่ใบ
อารมณ์ถึงเนี่ย
มึงช่วยมันเกินไปแล้ววะ
เออพี่ช่วยเกินไปเปล่า
แล้วเกี่ยวกูเนี่ยไอ้สัตว์
แล้วผมไม่พูดอะไร
มันถามว่าไงเพื่อนนี่ไม่กี่คนหรอก
ถอยด้วยถอย
โอ้โห
นี่หลอกด่าเนี่ย
เราด่า
หลอกด่าเนี่ย
ถอย
เดี๋ยวจะ
ไม่ต่างจากพี่นะจริงๆอ่ะ
ต่อไปใบพล
อันนี้ก่อน
เคยเป็นตัวแทนทีมชาติ นี่โคตรช่วยเลยเนี่ยนี่ช่วยเหี้ยๆเลยเนี่ย นี่โคตรช่วยเลยเนี่ย
เป็นตัวแทนทีมชาติ
แต่ไม่บอกว่าเกมอะไรไง
โอ้โหแล้วเกมแม่งมีเยอะ
เหมือนจะช่วยแต่ก็ไม่ช่วยวะ
เกมเต็มหัวหมดเลยอ่ะ
ไม่หลับ
หลับปะ
เฮ้ย
อันนี้หลับปะ
คิดอยู่ ผมใบยากอยู่เพราะว่า ต้องใบให้เข้าใจที่สุดเพราะตอบยาก แชมป์เยอะมาก แชมป์นะเว้ย
ตัวแทนทีมชาติแชมป์เยอะมาก
แชมป์เยอะป่ะเยอะ
ต้องบอกเลยว่าคนเนี้ย มาตั้งแต่สมัย FF แล้ว
โอ้ยเหี้ยเขาช่วยอ่ะเนี่ย
แกนนำร้านเหล้า
โอ้โหง่าย
นี่ช่วยแบบช่วยเลย
ช่วยเลยเอาไปของพี่โบ๊ทนะ
ไกลอ่ะ
เป็นคนที่มีรอยสัก นี่ช่วยแล้ว ช่วยโคตรเลย
หัวเห็ด
ไม่บอกไปเลยว่าตัวเองไปเลย
ไม่พูดตัวเองไปเลยเรา
ต้องคนอื่นก่อน
รอยสักมีใครบ้างวะ เอาขอเฟิร์สก่อนนะ
เป็นคนสุภาพ
เออ
คนสุภาพ
รอยสัก
ผมคิดมีสองคน
ดูตรงแรกตัด
พี่อยากให้ผมช่วยพี่หรืออยากให้ผม
แล้วแต่เลยน้องแล้วแต่เลยเอาแล้วแต่เลย
ไม่คุยก่อนรอบนี้ใครตอบผิดตัวเต็มซ่อมสารก่อนเลย
เอ้ยเชื่อดิว่าแย่จริงกลิ่นยังติดมือเลยอะแค่เอาทิชชู่เช็ดปากอะ
แต่ก๊อฟอะตัดไปเลยเพราะว่ามันเป็นสตรีมเมอร์อะมันไม่ใช่อะ
อดีตและปัจจุบันครับ
อ๋อ
มันก็เป็น
ตอนนี้มีสอง
ทั้งหมด
กูตัดอยู่ดีนะไอ้ก๊อฟอะเหลือแค่จูริโอคนเดียว
คือหมายถึงอะไรคือแค่จูริโอตัวเดียว
ก็หมายถึงบนหัวกูไง
มึงยังไม่ถามไม่เห็นที่ทายแบบจะเอา
ไม่กูหมายถึงความคิดกูไง
ไอพลต่อ
ต่อ
มีรอยสักสุภาพ
ไอเชี่ยแค่สุภาพนี่ก็รู้แล้ว
เฮียมีรอยสักเขารู้แล้วเฮีย ผสมกันดิเฮีย
ทำมาขนาดนี้แล้วนะ ไปไงต่อกู
ไอ้เหี้ยข้าวเลยแม่
ไอ้เอาเลยวะสู้ๆแล้วกันพี่
ไม่ทักเท่าไหร่
ไอ้จ่า
ได้
สู้ๆนะสู้ๆนะพี่นะ
เอ้ยทักพี่โบ๊ทได้ไหมเป็นไงเพื่อน
เย็ดแม่หนักกว่าเดิมทีนี้
คิดหน่อยนะ อันนี้คือทักผมอ่ะ
ต่อไปไปจ่า
อาจจะเป็นเพื่อนจ่าอะไรวะ
เหมือนเดิม
มึงให้กูเป๋ปะเนี่ยไอ้จ่า
เดี๋ยวนี้อะไรคือเหมือนเดิม ขนตูดยาวเยอะเหรอ
ใช่
กูรู้แล้วว่ากู
ชอบเสียงดัง
หัวร้อน
หัวร้อนง่ายอ่ะ
หัวร้อน
ติดหญิง
ติดหญิง
หมายถึงบอกพี่นะ
มึงรู้แน่อันนี้
อะไรอ่ะ
ใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะ
ถูก
ใครไว้เนี่ย อ้าวคนแรกพี่โดนทักคนแรกโดนทักคนแรก
ขออีกทีอะไรนะเมื่อกี้ไอ้จ่าพูดพี่ว่าอะไรนะเนี่ย พูดดิ
ดับต้นของวงการ
อดีตเมื่อกี้ทั้งอดีตและปัจจุบันที่เมื่อกี้พูดแล้วมึงอะ
ว่าไงเพื่อน
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยผมช่วยเยอะทีดี
สวัสดีครับพี่
เอาเป็นแบบว่าเล่นตอบผิดรอบหน้าไหมไอ้ที่ต้อง ไม่เขาจะตอบก่อนเดี๋ยวขอคิดก่อน
แหม
ไม่เราตกลงก่อนรอบนี้เอาไง
กินเลย
ใครผิดแดกแค่นั้นใครผิดแดก
เอาเลยผมกินเพื่อน
ใครผิดแดก
ไม่ตาย
ไม่มึงก่อน
อันนี้อ้วน ใช่ไหมอันนี้ อันเนี้ย
ก็มาดิสัตว์
ไอ้นู่นน่ะ
ถอย
ไอ้เหี้ยนึกออกคนเดียว ซูเปอร์บัส
โถูก
ไม่ใช่หรอเหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูล่ะ เอาลองตอบสุ่มๆหมดเลยพี่แจงกูรอปะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่ตอบถูกเลย
เอาละกูรอดละกูรอด
เอาละกูรอด
กูรอดละอย่ารู้
เหมือนเดิมจูริโอ
เฮ้ยถูกนี่ของจริงนี่ผม
นึกออกคนเดียว
ผมนึกถึงใครไม่ออกเลยตอนนี้อะไรนะของผม
อะไรนะ
ที่ทักผมว่าอะไรนะ
โวยวายแบบว่า
โวยวายที่โวยวาย
หัวร้อน
หัวร้อนเอาไปดัง
ตอนพ่นนะ
พล
อะไรไม่ได้ตอบเลย
ติดหญิง
ไข่วะเหี้ย
อ่ะแต่ตอบ
แล้วมีภาษาเล่นเนี่ยพี่ด้วย
ว่าไงเพื่อน
ขี้โวยวายหัวร้อนแม่งคิดออกอยู่คนเดียว
อ่ะ
กูผิดแน่เลยเฮ้ยปอโต้
ผิดตรงนี้
ไข่ไว้เหี้ยดูได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้พี่ก๊อฟครับพี่
พี่
ก๊อฟ
เหี้ยต้นของประเทศ
ครับ
วงการไม่ใช่วงการ
ทุกวงการ
มิโนรุ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยไอ้จ่าแดงคนเดียว ต้นวงการไง ไม่คือมันง่ายตรงที่ว่าอดีตเป็น
แล้วก็รายการนี้มีเพียงเท่านี้นะครับวันนี้
ไม่ใช่ ไอ้เมื่อกี้คุยแล้วเต็มซ่อมเมื่อกี้คุยแล้วเต็มซ่อม เมื่อกี้คุยแล้วเต็มซ่อม
ดูได้เลยใช่ปะ
ไม่เอาน้ำเอากระโถนแล้ว
เฮ้ยไม่พอ
เฮ้ยบอลหยด
เหยียบ
อ่ะเดี๋ยว เฮ้ย
มันเจ้าชู้ตรงไหนเนี่ย
เจ้าชู้ตรงไหนติดหญิง
ติดหญิงไม่มีใครบอกเจ้าชู้เลย
อ้าวแล้วตอนที่มันไป
นั่นดีหอยจ่าหน้าต่อถูก
หอยจ่าก็หน้าต่อถูก
ให้ผมไม่คิดถึงมันเลยเฮ้ยมันไม่มีกลิ่นเนี่ย
พี่สั่งตัวเองเลย
มีกลิ่นไอ้เหี้ยแล้ว
ไม่พี่
เป็นหวัดเปล่าวะ
สั่งตัวเองดีกว่าพี่อย่าให้ผมต้องฆ่าพี่เลย ชุดเดียวพี่
น้ำ
เอาดิ
ไอ้เหี้ย
เอาถุง
มันขายออกได้ยังไงวะกูงงว่ะ
ไม่ที่ผมเห็นเขากินก็อาการแบบนี้แหละทุกคน แย่จริง ไอ้บอกแย่จริงแย่แบบแย่มาก
แย่จริงแย่จริงแย่จริง
แย่มากอ่ะเหมือนแย่มากอ่ะ นะ มีไหม
เฮ้ยมัวไปน้ำกินใหม่
โอ้โห เชื่อเมื่อ
สงสารมันเถอะ
มันทรมานจริงเหมือนกินยาของอ่ะ
แผ่นป้ายสุดท้ายถูกไหม
อันนี้หมดแล้วปะหมดแล้ว
ก็จบแล้ววันนี้ก็จบแล้วหอมปากหอมคอ ไม่ แต่จะบอกก่อนรอบหน้าคือทีมงานต้องพาไปถ่ายอะไรที่มันๆถูกไหม เราจะไปเล่นนอกสถานที่กันก็คือ เรียกว่าอะไรนะ wakeboard ก็เหมือนแบบตะลุยในน้ำไม่แต่กูดำลูกโพไซดอนอยู่แล้ว เกิดมาเพื่อน้ำอยู่
จริงโพไซดอนเลยพี่อะ
โอเค ไม่เอาอย่าเล่น โอเคงั้นก็ลาไปเท่านี้นะครับผมแล้วก็อยากจะให้รายการของ Attack All เราเนี่ยทำคอนเทนต์อะไรเชิญใครมาออกหรือว่าจะเล่นเกมอะไรยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มานะครับถ้าสมมติทีมงานสนใจเดี๋ยวจะหยิบมาปรึกษาแล้วก็ลอง
ทีมงานเห็นหมดแหละ
ใช่
ทีมงานเห็นหมดแหละ
สำหรับวันนี้รายการ Attack All เราและพวกเราลาไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริงๆไม่จริงๆน่าจะแบบว่ามีแผ่นป้ายนะสำหรับคนที่โดนเปิดแผ่นป้ายตัวเองโดน2ทีแบบให้เลือกแผ่นป้าย
เฮ้ย
ถ้าสมมติว่าไม่ฟังก่อนถ้าสมมติว่ามีแผ่นป้ายเลือก3แผ่นใช่ไหม
ไม่รอด
ถ้าสมมติมีโอกาสรอด
มันจะหก
เฮ้ย โอ้โห
ไม่ฟังก่อนที่เสนอถ้าสมมติว่าคนที่โดนเนี่ยอยากจะมีโอกาส